รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮักฮ่อมดอย เฝ้ากอยที่จะได้มา เป็นสัญญา ว่าเฮาบ่ลืมฮีตฮอย กอยอ้ายกอย สัญญาว่าจะฮักฮ่อมดอย
อุ้ยคำ อุ้ยคำ อุ้ยคำคนแก่ ท่าทางใจดี ลูกผัวบ่มี อยู่ตัวคนเดียว แมลงแดดอ่อน อุ้ยคำกำเขียว เกี่ยวผักบุ้งใส่บุ้งกลางดง ป่าเขาฟ้าก็ฟ้าลังก็งุ้มก็กองอยู่กลางหนองจนมืดจนค่ำแล้วแกก็แบ่ง
แล้วแกก็แบ่ง
ผักบุ้งเป็นกำส่งขาประจำเลี้ยงตัวสืบมา
ผักบุ้งเป็นกำ
หวีคำเคยบอก เล่าความเป็นมา
ความเป็นมา
ลูกผัวก่อนหน้านั้นอยู่ด้วยกัน แล้วมาวันหนึ่ง
แล้วมาวันหนึ่ง
ผัวแกก็พลัน
แกก็พลัน
มาตายละกันเหลือเพียงลูกสาว แต่แล้วแหมบ่เมินมีเรื่องอื้อฉาวลูกสาวนี่ตัวยโปใจ วิคำเลยอยู
วิคำเลยอยู่
่ คนเดียวเปลี่ยวได้
คนเดียวเปลี่ยวได้
ตุกใจตุกกายพี่น้องบ่มี อุ้ยคำ อุ้ยคำ อุ้ยคำคนแก่ ท่าทางใจดี ลูกผัวบ่มีเป็นดีเอ็นดูลำ แรงนี้แดดอ่อน
แรงนี้แดดอ่อน
บ่หันอุ้ยคำ
บ่หันอุ้ยคำ
เกยมาประจำ อุ้ยคำไปไหน หมู่ผักบุ้งยอดสมเศร้าศพบ่ไหวเป็นจะได้ไปแล้วอุ้ยคำ ฟ้ามืดมัวมน
ฟ้ามืดมัวมน
เมฆฝนคลึ้มดำ
เมฆฝนครึ้มดำ
เสียงพระอ่านธรรมขออุ้ยคำไปดี อุ้ยคำ อุ้ยคำ อุ้ยคำคนแก่ ท่าทางใจดี
ทางใจดี
ลูกผัวบ่มีเป็นดีเอ็นดูลำ แรงนี้แดดอ่อน
แรงนี้แดดอ่อน
บ่หันอุ้ยคำ
บ่หันอุ้ยคำ
เคยมาประจำอุ้ยคำไปไหน หมู่ผักบุ้งยอดสมเศร้าศพ บ่ไหวเป็นจะได้ไปแล้วอุ้ยคำ ฟ้ามืดมัวมน
ฟ้ามืดมัวมน
เมฆฝนคลึ้มดำ
เมฆฝนครึ้มดำ
เสียงพระอ่านธรรมขออุ้ยคำไปดี อุ้ยคำ อุ้ยคำ อุ้ยคำ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
สวัสดีกันอีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีพี่เชนสวัสดีอาออสอีกรอบหนึ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีต้อนรับเข้าสู่รายการเพลงฮักฮ่อมดอยนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ฮักหอม
เพลงฮักฮ่อมดอยนะครับ
ฮะทางสถานี
เอ็น บีที
NBT North
อ่า
เชียงใหม่สิบแปดจังหวัดภาคเหนือนะครับ
มีนอตด้วยนะครับเชียงใหม่นะครับสุดยอดมากเขาต้องแบ่งกันอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเหมาหมดคนเดียว
ครับ ออกอากาศทุกๆวัน วันอะไรนะครับ
จันทร์
จันทร์พุธศุกร์นะครับจันทร์พุธศุกร์เวลาประมาณสามทุ่มนะครับพี่พี่น้อง
พุธศุกร์นะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเออเอาแปะให้เป็นเรียบร้อยนะครับ
ครับ ช่วยกันบอกต่อๆกันไปด้วยนะครับสำหรับท่านผู้รับชมสิบแปดจังหวัดภาคเหนือนะครับ
เป็นรายการใหม่เริ่มวันที่หนึ่งมาแล้วนะ
ครับ
อันนี้เขาเปิดหัวกันด้วยเพลงของไอ้จรัญมโนเพชร
ครับ
ครับ
ครับ ที่เพลงอุ้ยคำ
ต้อนรับไอออนท็อปร็อกนะครับแห่งครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับ
สู่รายการเพลงฮักฮ่อมดอยนะครับ
ครับ
เพลงเพลงอุ้ยคำนี่ก็เป็นเพลงในตำนานของมาเมินเนาะของภาคเหนือเขา
ก็
ครับ
ก็รู้จักกันไปทั่วนะครับ
บ่ใช่ก็ทั่วเมืองไทยนะ
ไม่ใช่กระทรวงแต่ทั่วต่างประเทศรู้จักครับ
ต่างประเทศก็รู้จักอ่า เปิ้นมาขอเพลง เป็นฝรั่งมาขอซ้ำเลยนะครับ
เพราะว่าฝรั่งฝรั่งเขาอยู่เมืองไทย
โอ้ very good very good
ฝรั่งได้แฟนได้แฟนเป็นคนไทย
ฝรั่งจดเมียบ้านเฮา
<laughs> ก็เลยชอบเพลง
วันนี้ออดเตรียมมาแหมกี่เพลงครับวันนี้
ก็ เพลงนี้ ที่ท้องก็ของอาจารย์รันเหมือนกันนะครับของอาจารย์รันมโนเพชรเหมือนกันครับ
อ๋อครับ เรียกได้ว่าราย
ชื่อเพลงว่า
รายการนี้เราจะให้ฟังเพลงกันเต็มที่นะครับแล้วก็อู้จา
ครับ
ครับ
กันไปแซวกันไปนะฮะ
ครับ
รางวัลแด่คนช่างฝัน
รางวัลทุกคนช่างฝันเนาะโอเค เพลงนี้เพลงโปรดหลายๆคนเลยเนอะนะครับ
เป็น
ครับ
เป็นเพลงที่ให้กำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็ เป็นเพลงที่โด่งดังไปทั่วประเทศนะครับ ทุกคนรู้จักนะครับ
อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้ทำไมมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไกลอย่าหวั่นไหวใครขวางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู่ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันนั้นยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากหนาม ถ้าเธอคลาถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอ ไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามมวยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ บนทางเดินที่มีขวากน้ำถ้าเธอคลานถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอ ไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามงวยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอมีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง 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 ขอบคุณครับ
รางวัลที่คนช่างฝันนะฮะแหมหนึ่งเพลงที่เป็นเพลงยอดฮิตเลยเนาะวันนี้เรา cover ของศิลปิน ล้านนาเฮานะครับอาจารย์มโนเพชรนะครับ
ครับ
บทเพลงกำมือก็ยังตราตรึงอยู่ในหัวอกหัวใจของไอ้ออสเนาะ
ครับ
ครับยังอยู่ครับ
อยู่ด้วยกัน
ก็เขายังฝังหัวอกหัวใจเขาอยู่ตลอด
ครับเพราะว่าเราใช้เพลงบนนี้ทำมาหากินนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ยังฮ้องอยู่ก่อนครับไอ้
ห้องอยู่ครับ
ที่เดิม
เอ่อที่เดิม
ร้านร้านอย่างก็ครับ
<laughs> ร้านแจ๊สคาเฟ่ที่เดิม
<laughs> เปิ้นจ้างสองวัน
เที่ยวใช้งาน <laughs> ความจริงสี่วันแต่ว่าวันพฤหัสกับวันศุกร์เนี่ยเล่นหัวค่ำแค่ชั่วโมง
อ๋อ อ๋ออ๋อบอกได้ครับบอกได้เพราะว่าคนเวลาเปิ้นว่างไปชั่วโมงเดียวเปิ้นก็จะแวบไปบางทีบางคนก็ว่างไปสักสองนาทีเนาะ
อ่า ครับ เออเว็บสอง
ไปจอดรถปุ๊บปิ๊กบ้านเลย ถ้าอันก็บอกไหวก็หา <laughs> เออวันนี้มีหลายๆเพลงด้วยนะครับแล้วก็ฝากตัวนะครับสำหรับท่านที่รับชมอยู่ทางสถานี NBT North นะครับ
ครับ
รายการใหม่นะครับเพลงฮักห้อมดอยนะฮะ ปากันได้เป็นประจำนะครับหมู่เฮาจะพยายามมาให้บ่อยที่สุด จะเจอศิลปินอย่างออดพับล็อกแล้วก็ศิลปินล้านนาที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ หลายๆท่านหลายๆเพลง ที่อยู่บ้านเฮาแล้วก็ศิลปินท่านอื่นตัวนะฮะจะมาเป็นแขกรับเชิญได้นะครับเนาะ บอกว่าจะเป็น ใครหลายๆท่านที่มีชื่อเสียงแล้วนะครับหรือว่ายังกำลังจะเริ่มมีบทงานเพลงใหม่นะครับแล้วก็เป็นเพลงกำเมืองหรือว่าเป็นเพลงบ้านเฮาเนี่ยคนบ้านเฮา สามารถเป็นศิลปินล้านนาได้หมดเลยนะครับ
ใช่ รายการ
ยินดีต้อนรับนะฮะ
รายการเขานี่ต้อนรับศิลปิน
ครับต้อนรับศิลปิน
ทุกท่าน
เปิดโอกาสนะครับให้กับทุกท่านที่เป็นศิลปินที่อยากจะมานะครับแสดงผลงานตัวเองนะครับก็ยังไงก็ทักทายกันมาทาง
เล่นสดร้องสดด้วยกันนะฮะ
Facebook ของผมกฤษจุฑานันท์หรือว่าของพี่เชนราเชนนะครับหรือว่าพี่เอี่ยวสุรชัยนะครับ
เชนราเชนนะครับ ครับ หรือว่าทักมาทางสถานีก็ได้เนาะ
ที่ ครับครับได้นะครับ
สายตรงมาทางสถานีเลยก็ได้นะครับเราจะได้ประสานคิวกันว่างว่าวันไหนพ่องนะฮะ
ครับ ครับช่วงนี้ก็สถานที่ท่องเที่ยวทาง
จะได้มาม่วนงานสลัมกัน
ภาคเหนือนะครับบนดอยบนอะไรก็รถเยอะนะครับก็
อากาศหนาว
ระวังกันนะครับโดยเฉพาะโดยเฉพาะช่วงก่อนปีใหม่นี่รถในเชียงใหม่แน่นมากๆเยอะมากๆนะครับทุกๆวันเลยนะครับปกติแล้วก็เยอะอยู่แล้วแต่ช่วงเทศกาลช่วงหน้าท่องเที่ยวแล้วก็ ช่วงนี้เป็นช่วงของบรรยากาศความหนาวกำลังมาเยือนนะครับทางภาคเหนือนะครับ
ขับรถขับลาด้วยความระมัดระวังนะฮะไอออส
ครับระมัดระวังกันนะครับ
พอซ้ายพอขวาดีๆบดีไผ่แซงนะครับ
ได้
เดี๋ยวมันจะเบียดเขาลงข้างทางไงเพราะรถมันนักไงครับ
อ่ะพี่เชนมีเพลงอะไรต่อครับเนี่ย
อ๋อไอออสเปิ้ลห้องของไอจรันไปละเฮาก็เอาพ่องเนาะ
เอาพ่องเอาพ่อง
อ่า ฮันฮันก็มีขอมามีมีขอมามอบเพื่อตังโต๊ะแปดแล้วกันนะครับ
มีมีสาวมอเตอร์ไซค์มานั่งข้างหน้าพอดีด้วยนะครับ
อ่าขอขอท่านผู้ชมเป็นสาวมอเตอร์ไซค์ให้กับเนิร์นะฮะ
จัดไปเจ้าจัดไป
ไอ้คนจนจะขายรถยนต์ปั่นรถถีบ จะไปจีบอีน้องคนงาม พอไปถึงไอ้ก็ฟังเอิญถาม พอไปถึงไอ้ก็ฟังเอิญถาม น้องสาวคนงามกินข้าวง่ายแล้วกา น้องได้ยินก็ปิดประตูตังต้ม อ้ายเลยก้มจุกเฟสสันออกมา อ้ายคนจนบ่มีวาสนา อ้ายคนจนบ่มีวาสนาจะไปขี่ฮอนด้าหรือยามาฮ่าเปิ้นได้จัดใด กำเดียวก็มีรถยามาฮ่า ถึงสองล้านห้ากายหน้าอ้ายไป น้องได้ยินก็ฟังลุกตามไฟ อีน้องได้ยินก็ฟังลุกตามไฟ แล้วเอิ้นออกไป
ไอ้มอเตอร์ไซ
ว่าจะได้ตัว
ค์ ไอ้มอเตอร์ไซค์ไปไหนมาจ้า
ตายห่าแล้วครับ อายได้ยินเป็นดีผิดใจแต่ว่า จะขายนาซื้อคาวาสักกัน พอไปถึงอายจะเบิ้ลน้ำมัน พอไปถึงอายจะเบิ้ลน้ำมัน คือน้องแกนควันตายจังมันสาวมอเตอร์ไซค์ กำเดียวก็มีรถดูคาติโด ขอสั้นกิงิกายหน้าไอไป น้องได้ยินก็ฟังลุกตามไฟ น้องได้ยินก็ฟังลุกตามไฟพะเลิศตกขั้นใดขันลบบุบ
ไอ้ไอ้
ตกคันไดละ
โอ้ย
เจ็บเจ็บ
ตกขั้นใดละยังอู้ได้อยู่
เจ็บ จะมาเตอ
อู้ได้อยู่
ไอ้เสียลาย
ว่าจะได้อีล่า
ไปไหนมาเจ้า
โอ้ยใจบดี อายได้ยินเป็นดีผิดใจแต่ว่า จะขายนาซื้อนินจาสักกัน พอไปถึงอายจะเบิ้ลน้ำมัน พอไปถึงอายจะเบิ้ลน้ำมัน คือน้องแกนควันตายจังมันสาวมอเตอร์ไซค์
แกน้ำมันเปิดเนาะ
โอ
แกน้น้ำมัน
ยการการสาวมอเตอร์ไซค์เนาะไอออดเจอสาวมอเตอร์ไซค์อีจะล่นไงล่นหนีก่อน
ฮะ หล่นนี่แล้วเอาละ
ขนาดซื้อซื้อยามาฮ่ากันสองล้านห้าก่อนนะแปลงหรือรถยนต์รถมาเดียวอ่ะคือพอจะออกสี่สูบกันเนอะ
ถ้าถ้าถ้าเจอสาวมอเตอร์ไซค์อย่างนี้ปาไปสวนหอมมันนะ
ไอ้ยาเออเขาถ่าเนอะ ตอนนี้ไอออดก็ทำสวนหอมอยู่เนาะ
ทำสวนหอมอยู่
ครับกำไรปีหนึ่ง หลายล้านนะครับ
โอ้ตา
ได้กะก็เดือนสามแสนอ่ะคือพอได้ได้ฮื้อเปิ่นนะ
ได้ยินว่าสวนอยู่แถวๆลำพูนนะครับแถวลำพูนเดี๋ยวมีโอกาสจะไปเยี่ยมอานะครับ
ที่เราพูด
โอ้บักไก่นะครับสวนละปูนนี่มาได้แถวบ้านทาก่อน
ถึง ถึงสวนนะครับถึงสวนเลย
เอ้บอก หิมปิง
อ๋อหิมปิง
บ้านหิมปิงตำบลหิมปิง
โอ้ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับแถวหิมปิง
อ๋อที่ธกสเปิ้นส่งใบไว้นะครับ
ที่ธกสเพื่อนเพื่อนส่งไปมากวงราคา
ส่งใบมาทวง เรื่องเรื่องหนี้เป็นเรื่องธรรมชาตินะจริงๆเป็นธรรมชาติ
อ่า บะมีหนี้บะมีหน้าแต่ว่าเราเอามีหนี้แต่ว่าเราสามารถสร้างเสริมรายได้นะครับด้วยทำการเกษตรเนาะสำหรับคนเมืองบ้านเรานะครับ
ไม่มีหนี้ไม่มีหน้า
ก็สามารถอ่า ต่อยอดได้นะครับเนาะ
ครับเชิญหน้าชูตาได้ทุกท่านนะครับ
จะได้แล้วขอให้ออดได้
หลายคนก็
ส่งหอมตลอดนะครับ แล้วก็ว่างก็มาแจมกันมาฮ้องเพลงกัน ได้ข่าวว่าจะมีเพลงใหม่ชื่อเพลงอย่างไรครับไอ้บอกได้ก่อนก็ว่าอุบไว้ก่อน
อ๋อชื่อ ชื่อชื่อเพลงไอ้ น้ำตาเขียดตะปาด
เอากล้าจื้อกับไม่หักแล้วเนอะ
น้ำตาเขียดตะปาดนี่นะ
ดอก
ถ้าภาษาภาษากลางน้ำตาเขียดตะปาด
หน้าตาเขียดตะปาด สักวักหรอ
นะ สักหน่อยบอก
สักสักสักหน่อยสักหน่อยว่า ขึ้นต้นว่าจะได้นะเดี๋ยวเราจะไปแกะมา
เขียดตะปาดหมายปองจ้องกินแมลง จ้องจนตาแดง แมลงก็บินสูงเกิน เป็นดังตัวฉัน คนที่แม้แต่หมายังเมินมีค่าต่ำเกินบังอาจหมายปองครอบครองนางฟ้า
โอ้เพลงนี้ต้อง
โอ้
ต้องมาแรงแน่เลยนะฮะในทศวรรษนี้
เพลง เพลงเพลงนี้ถ้าจะมาแฮงอยู่แล้วนะ
อ่ามาแรงแน่นอนเพราะว่าใช้เวลาเขียนมือทำไมกันเหมือนเสียสาวที่สวนหอมก่อน
มาแฮงนะ อ๋ออันอันอันนี้มีมีน้องบ่าวเขียนเนี่ย
อืมครับ
ครับ ประมาณ ห้าเก้าปีห้าเก้าไปแล้วเนาะ
โอ้นักเกะละเนอะให้เกิน
พอดู
น้อง
สอง
ตันห้องอ่ะปีห้าเก้าให้เกินตันห้อง
น้องบ่าวนี่ไม่ใช่พี่เบิ้มใช่ไหม <laughs> น้องบ่าวนี่ไม่ใช่พี่เบิ้มใช่ไหมคนเขียน อ๋อครับครับ ครับครับ
อ่ารอฟังนะครับเพลงไอออดนะฮะ ในทศวรรษใหม่นี้ ศิลปินล้านนาเราจะมีเพลงใหม่ๆกันเสริมเข้ามากันเยอะแยะแล้วเราก็จะมาเล่นสดร้องสดกันตั้งรายการเพลงฮักฮ่อมดอยตรงนี้นะครับ
ครับ
เราจะอยู่ด้วยกันยาวๆเนาะ ไผ่ที่ อ่าเป็นนักร้องบ่ได้ฮ้องบ่ได้มาบอกคือหมู่เฮานะครับเดี๋ยวหมู่เฮาจะ
ครับ
ช่วยทำเป็น backup ไว้ให้นะฮะจะมาเล่นสดร้องสดกันนะครับ
ครับ ครับ
อ่ะไอ้กิจมียังจะฝากพ้องตอนนี้
ก็ เช่นเคยนะครับก็ครับผมเดี๋ยวคิดเดี๋ยวเพลงคิดถึงแม่จะเป็นเพลงต่อไปนะครับแล้วก็
อ้าว
ก็อย่าลืมนะครับช่วยกันดูแลเรื่องของป่าอยู่ดีนะครับก็คือลดการเผานะครับดูแลป่านะครับเพราะว่าอย่างครั้งที่แล้วเท่าที่เคยได้ยินข่าวที่เป็นข่าวไฟไหม้ใหญ่เลยนะครับของ
อืม
ดอยสุเทพเราก็เห็นว่าสัตว์ป่าตายไปเยอะมากนะครับช่วงนั้นนะครับแล้วก็วอด ต้นไม้ เผาวอดวายกันเยอะมากจริงๆนะครับในช่วงที่แล้วนะครับครั้งที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นช่วยกันนะครับ
ช่วยกันรักษาอนุรักษ์นะครับเนาะธรรมชาติไว้นะครับ
ให้ลูกหลานเรานะครับได้มีอากาศดีๆ
ครับแล้วก็ฝากโดยในการงดเผาเนาะขี้เหงื่อ
หายใจนะครับ ครับครับผม
หรือว่าขยะนะครับขยะมูลฝอยฝังกลบได้จะดีนะครับ
ครับ ครับ
อ้าวไอ้กิจเอาเพลงอันนี้เป็นเพลงตัวเก่าเขียนคนเดียวเหรอ
เป็นเพลง เป็นเพลงที่ผมเขียนนะครับ
โอ้ตึงบอกว่าเพลงคนอื่นเลยเนาะเลยเนาะเพื่อนมีเพลงของตัวเก่านักขนาดเลยอ่ะมีเวลาว่างเยอะช่วงก่อนช่วงโควิด
ครับ ช่วงโควิดนะครับเยอะเยอะว่างเยอะ
ตังวิทย์ก็เลยเขียนเพลงล่าไว้ว่ะ อ่ะ อ่ะขออนุญาตลากันด้วยเพลงนี้เลยแล้วกันนะครับเนาะโอเคนะครับ
ครับผม ลากันด้วยเพลงนี้เลยนะครับ
จากบ้านมา ไกลแสนไกล หัวใจอยู่หนไหน ใครหนอจะเข้าใจ สายลมไหว ปลิวพัดไป ฝากถึงคนที่ใจ ห่วงหาทุกวัน เช้าในวันสดใส ใครเฝ้าห่วง รักกว่าใครทั้งปวง ในโลกของฉัน รอยยิ้มของเธอนั้น มันช่างงดงาม เก็บเป็นความทรงจำอยู่ในใจไม่ลบเลือน แม่ จ๋าแม่ อยากดูแล จนวันสิ้นใจ แต่วันนี้ จากไกล อยู่หนไหน หัวใจเฝ้าห่วงหา อยู่ในห่วงคำหนึ่งทุกเวลา ของคนไกล ลูกจำจากบ้านมาเพื่อวันข้างหน้า แม้จะเหนื่อยและล้า พายวันไหว ลูกจะเก็บความฝัน เพื่อวันยิ่งใหญ่ แล้วจะกลับบ้านไปกราบเท้านะแม่จ๋า แม่ จ๋าแม่ อยากดูแล จนวันสิ้นใจ แต่วันนี้ จากไกล อยู่หนไหนหัวใจเฝ้าห่วงหา อยู่ในห่วงคำนึงทุกเวลา ของคนไกล ลูกจำจากบ้านมาเพื่อวันข้างหน้า แม้จะเหนื่อยและล้า พาให้หวั่นไหว ลูกจะเก็บความฝัน เพื่อวันยิ่งใหญ่ แล้วจะกลับบ้านไปกราบเท้านะแม่ จ๋า
ขอบคุณครับ
เมฆลอยอยู่บนยอดเขา ไร้เงาผู้คนมากมาย เสียแทรกสายลม